ครับท่านผู้ชมติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ เดินเลาะสวนน้องสาวครับ เจอลองกองนะครับ สามคนพี่น้อง มีลองกองให้ผลผลิตคนละต้นครับ คนละต้นของผมต้นหนึ่งนะครับ ของผมต้นเล็กกว่าเพื่อนนะครับ เพราะว่าปลูกแบบบุฟเฟ่หากินเองครับ ให้ปุ๋ยน้อย ก็เลยโตได้แค่นิดหน่อยครับดูฮะดอกเยอะอยู่นะครับ เพิ่งจะลูกโตปีนี้นะครับเขามีดอกหลายปีนะครับ แต่ลูกเขาจะโตกว่าหัวไม่ขีดนิดนึงนะครับ เพิ่งจะมีลูกโตปีนี้แหละครับนะฮะมดดำก็เยอะโอ้เงาะเงาะดกมากครับปีนี้ เห็นเขาบอกว่าที่ปราจีนก็เงาะดกครับ เงาะดกมะม่วงดกครับปีนี้ แต่ทุเรียนน้อยโอ้ยเมษาแล้วนี่ เดี๋ยวจะต้องได้ขับรถไปหาทุเรียนกินที่ปราจีนแล้วครับ น้องเขยขยันอีกแล้วครับ กลับจากออสเตรเลียสองคนผัวเมียนะครับ เป็นกุ๊กนะฮะทั้งคู่ เป็นกุ๊กอยู่ที่ออสเตรเลีย เป็นร้านของญาติกันนี่แหละครับ พี่น้องกันต้นนี้ของน้องสาวตูดเป็ดครับตูดเป็ด ตูดเป็ดณบ้านเนิน อันนี้อะไรตูดหงเหรอหรือตูดห่าน แหลมแหลมงอนงอนดูฮะอันนี้ตูดเป็ดนะฮะขยันจริงครับ มายังไม่ได้หยุดเลยครับตั้งแต่มายังไม่หยุดเลยนะเนี่ยขยันบรรยากาศช่วงสายๆครับ บรรยากาศยามเช้า สายๆ ตรงนี้ฝนตกบ่อยครับ ตัดปั๊บหญ้างอกปั๊บเลยนะครับ หญ้าโตเร็วมากครับ ของที่ไม่ได้ปลูก ไม่ได้ให้ผลผลิตอะไรนี่ โตเร็วครับ ทุเรียนโอ้โห ประคบประหงม ไม่โตสักที โอเคครับผม คลิปนี้ สั้นๆ ครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ